สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ปูพามาอัปเดตนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้เองนะคะ สวยๆนะคะทุกคนนี่ อันนี้ Lucky caladium นะคะ ก็แยกลูกไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ให้ดอกไปแล้วด้วยนะคะ นี่สวยมาก อุ้ย มีดอก มีดอกด้วยนะคะ เนี่ยดอกออกมานะคะ นี่ ต้นแข็งแรงมากเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนแรกกะว่าจะขายนะคะ แต่คิดไปคิดมาไม่ขายดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาสวยนะคะ เนี่ยกระดูกเข้มเลยนะคะ สีดำ ดำแล้วก็ออกมาเขียวๆนะคะ สวยมากนะคะ จะแตกต่างกันนะคะเนี่ย ก็คือเป็น Lucky caladium เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นนี้ไม่ค่อยสวย ต้นนี้ตอนแรกอยู่ในตู้นะคะ ก็เลยสูง ก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะ พอแต่ว่าต้นนี้คืออยู่นอกตู้ตลอดนะคะ สวยมากนะคะ พอเขามีดอกก็เอาไปไว้ในในตู้นะคะ ในโรงเรือนนะคะ นี่ พวกนี้ก็อยู่ในตู้มาก่อนนะคะ แล้วปูก็เอามาออกไว้ข้างนอกนะคะ มาปลูกไว้ข้างนอก เขาก็จะโตเร็วนะคะ ช่วงช่วงเดือนนี้ที่ออสเตรเลียนะคะ จะโตเร็วมากนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ฝนตกนะคะ นี่ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ แล้วก็สวยนะคะ ใบเขาก็จะออกดกมากๆเลยนะคะ ไม่ทิ้งใบด้วยนะคะ ในในเดือนเนี้ย ในเดือนกุมภา กุมภามีนาเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ทิ้งใบนะคะ ใบจะออกดีมากๆ จะสวยมากๆเลยนะคะ ต้นพระนครนะคะ พระนครตอนนี้มีลูกค้าต้องการเยอะมากนะคะ แต่ว่าปูขายไปหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ต้นแม่ไว้สักสองสามต้นนะคะ ก็คือเอาลงดินเลยนะคะ ให้เขาสร้างหัวเองนะคะ ก็จะขยายในในปีนี้แหละนะคะ หัวน่าจะโตนะคะ อีกสักสองสามเดือนนะคะ นี่นางไหมก็ยังมีคนต้องการอยู่นะคะทุกคน นี่ อันนี้ อันนี้พรมฤาษีนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ อันนี้ผ่าหัวนะคะ มีสองสามต้นแล้วนะคะ ขึ้นมานะคะ ส่วนต้นนี้ก็ปูจะเรียกชื่อว่าเป็นแบทแมนนะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นสีดำนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ สีจะออกแบบแดงดำนะคะ เนี่ยพอต้นเล็กๆก็จะเป็นสีนี้นะคะ ตอนนี้เอาออกมาไว้ข้างนอกก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ นี่อันนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ต้นลูกก็มีนะคะ ต้นลูกก็มีสองสามต้นนะคะ แต่ยังไม่โตนะคะ อายุสองปีกว่าแล้วนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้ใหม่ ตั้งชื่อว่าแบทแมนนะคะ โอเค คลิปนี้ปูก็พาชม ตรงนี้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง เดิน เดินไปทางนู้นนะคะ นี่ รกนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ได้เอาหญ้าเลย ไม่มีเวลาเลยนะคะ นี่ไปเรียนแล้วก็ทำงานด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็เอาลงดิน อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ที่จะทำเป็นเนี่ยตรงเนี้ยก็คือจะทำเป็นกอกอเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นบอนกินได้นะคะทุกคน บอนกินได้ คือซื้อมาประมาณกำหนึ่งนะคะ ก็คือเหลือแค่ต้นสองต้นนะคะ ตอนแรกเอาใส่ในกระถางแล้วเขายุบออกยุบออกนะคะ ก็เลยเอามาลงดินเลยนะคะ พอลงดินปุ๊บ เอ่อ พุ่งเลยนะคะ โตเลยนะคะ สวยเลย นี่ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วสวยนะคะ อันนี้เป็น Sexy Lady นะ สวยแต่ยังไม่ได้แบบแยกเลยนะคะ ลูกค้าก็สั่งจองตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เวลาเขากัดสีมาจะเป็นสีขาวชมพูนะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้ตอน ตอนนี้ยังไม่ค่อยสวยนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็เพิ่งเอาออกมาโดนแดดนะคะ ตอนแรกอยู่ในร่มนะคะ ไม่สวยนะคะ ต้องเจอแดดนะคะ ตรงนี้แดดค่อนข้างแรงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆค่ะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ